ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ดี สามนะครับผม วันนี้ก็จะมาตามล่าหา Brownนักรบช้างเหมือนเดิมนะ ไอ ดี นี้คือ ได้มาคือเฟี้ยวเลยแหละ สำหรับบาวนักรบช้าง เดี๋ยวเราไปแลก ไอตัวกาชามา ตัวหนึ่ง โอเค ไอดีนี้มันมีแท้งเยอะอยู่นั่นแหละ จะว่าไปแล้ว มีหนึ่ง สอง สามสี่ห้าอันนี้รวมไหมเนี่ยไม่รวมหรอกมั้ง โอเค จะมาเปิดนะล่า Brownนักรบช้าง สตึง มีสี่สิบห้าตัว กับสามร้อยบี ไม่รู้ว่าจะเอาบีเปิดด้วยดีไหม ดูเชิงก่อนแล้วกัน ถ้าได้มาแบบ สี่สิบห้าบีก็จะไม่เปิด คือน่าจะได้เปิดเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเพราะว่า จะต้องเก็บ ไปโคโลโบยาวๆแล้ว แชมเปญ ดุริยาง โอ้โห ดูจากทรงแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูจากทรงแล้ว เกลือจัด อ่ะเรามาหาบาวอัศวินดีกว่า ตัวนี้น่าจะเฟี้ยวน่าจะตึงเอาเรื่อง ชิวๆครับ จากที่ผมคิดว่าจะเล่นแบบ จริงจังก็เล่นชิวๆเลยก็ อย่าไปคงอย่าไปเครียดนะครับ ไอดี ไอดีนี้มันไม่มีกบไงผมก็เลย ชิวๆไว้ก่อน ถ้ามันมีกบนะ ผมต้อง ใจร้อนแต่นี่เฟี้ยวนะครับผม บอเช่ก็เฟี้ยวนะ ไอ้บาวชุดดำก็เฟี้ยว แต่อยากได้บาวสวินนะ ได้บาวสวินมาก็เฟี้ยวนะเพราะว่ามัน มีกระเด็น เอ็ม ได้บัก บาวมาโคโร ได้โคตรเยอะเลยนะบาวอะ หลายบาวเลย โจเวตบาวอัศวิน ผมอยากได้เกียร์ป่ะ เกียร์โดน มัน drop ยากอยู่นะเนี่ยบาสวิน เพอเพอมันน่าจะหมดตู้แล้วนะ คนเปิดได้กันอย่างลืมอ่ะ ก็วางแผนอยู่ว่า จะเก็บไว้เดือนหน้าดีไหมเพราะว่า เดือนหน้าอาจจะมีแบบตัวเด็ดๆอะทีเด็ดอะ อาจจะมีทีเด็ดตึงๆอะไรเงี้ย ทีเด็ด เดือนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเด็ด เดือนหน้าแบบอาจจะมีแบบทีเด็ดอะ เพราะว่าโคโลโบมันปั้นง่ายนะ ส่วนแบบแสงมืดเนี่ยมันค่อนข้างปั้นยากนะครับผมกบไฮเปอร์นี่หาค่อนข้างยากนะ ถ้าใครแบบ ไหวหอคอยอย่างเงี้ยมันก็จะหาง่ายนะ ที่ใครเล่นแบบหอคอยชิวๆได้อะไรเงี้ย อืม นี่มันมีตัว reset ด้วย เอ่อใบอันนั้นผมแลกไปหมดแล้วด้วย เดี๋ยวดูกบสักนิดนึง กบไอ้ทีนี้ กบอันต้าน่าจะมี ไหมวะ กบอันต้าจะเดือนหน้าปั้นแม็กได้ตัวหนึ่ง ส่วนไฮเปอร์ หมดสิทธิ์นะที่จะปั้นแม็ก เพราะต้องเก็บอีกยาวๆเพราะว่าผมเอาไปปั้นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เอามาเปิดเกียร์เจ็ดเจ็ดชั่วโมงสุดท้าย ถ้าผมได้เกียร์นะ บอกเลย โอ้โห โอ้โห ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น ไป ไอ้ดีนี้นี่มันเกลือจริงๆนะ ใจใจเลย เกลือจัดอะ โอ้โห โอ้โหรองเท้า โอ้โหหมวก มันทำไปทำไมวะเนี่ย ไอดีนี้เกียร์ไม่ค่อยจะมีนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นเกียร์ไม่ไม่โดนนะ เป็นเกียร์แบบเดียวนาดเกียร์คิดว่าอะไรเงี้ย เกียร์จันทราผมมีชิ้นหนึ่งเนี่ย ใส่ให้เอมิเลีย เดือนหน้านะผมขอแบบจำๆเลยคือ ไอดีนี้จะเก็บรอเดือนหน้าแหละ แบบจริงจัง จริงจังไม่ไม่จริงโจ้ละ เดี๋ยวมาลอง พี พี ให้สักสักตาหนึ่งว่า ไอดีนี่มันจะไหวกับใครไหมก็จะมาลองให้ดูนะ อ่ะเอาทีมแรกไปเลย มันมีตัวบินไหมวะไม่ได้ดูเมื่อกี้ แต่ว่าเรามีตัวบินนะ โอ้โห ผมเปิดภาพ ต่ำอ่ะลองเปิดสูงดิ น่าจะไม่แหลกหรือเปล่า โอเค แข็ง เรากดอมตะไป ดูดิดูดิดูดิบาวช้างอะ มันโหดนะเว้ยบาวช้าง ว่าเด็บ จะว่า เล่นไม่ได้นะมันโหดนะบาวช้าง แต่ว่า แร่มันหนักนะมันเก่งแต่ว่าแร่มันหนักนั่นแหละประเด็น ทีมเขาจะโดนตัวตัวบินผมตุ๋ยบ้านนะ ตัวบินผมตุ๋ยบ้านอะ แต่ว่าพวก Ranger สายพลังเนี่ยมันตีไม่แรงเท่าไอ้พวกว่องไวนะ ตีบ้านถึงจะเราจะใส่เกียร์ ตีเกียร์ตีแรงก็เถอะ นะมันก็เหมือนเดิมอะ ไม่ตีไม่แรงนะ เกียร์ผมใส่ก็นี่ มันยังตีไม่แรงเลย ศักยภาพผมไม่ได้อัพให้มันเลยนะ ถ้าอัพศักยภาพให้นี่น่าจะเฟี้ยวเรื่องอยู่ ใส่เกียร์ให้มันมันมันแบบเลือดไม่มีเลยนะ คือมันโคตรบางเลย เกียร์ผมก็ใส่เกียร์ลีโอนาร์ดเกียร์ฟรีเลยนะตัวบิด ชิวๆไอ้ดีนี่ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ